That's it. She's just going side to side.
เออ
That is so weird.
ฝรั่งเป็น นี่ไง มาสำรวจเห็ดเพื่อนๆ ฝรั่งเสียงดังดัง เสียงดังมากเลย ถ่ายวิดีโอก็ยิ่งถ่ายยากอยู่ ที่ภูเขานู้นแต่ยายเดินไม่ไหวจ้ะ ได้ที่สูงดีดีเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ตรงนี้ไม่เคยถ่ายจ้ะ เนี่ย แล้วจะมาเก็บเห็ด แต่ขึ้นเขาไม่ไหวเพื่อนๆ ขึ้นเขามันจะสูงมากเลยนะ ไปตรงนั้นตรงที่เที่ยวจ้ะ เห็นไหม เก็บเห็ดได้เห็ดนิดนึง แกเดินไม่ไหว ก็เลย ไม่เอาแล้วเห็ด นี่จ้ะเพื่อนๆ ภูเขาแบบเนี้ยสวยเนาะ ใส่สูงๆ ยายมาถึงป่าเห็ดแล้วแต่ว่า ยายไม่ไป ทางมันก็มีแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเพื่อนๆ เห็ดผึ้งป่านี่แหละจ้ะ พูน นี่แหละป่าเห็ดจ้ะเพื่อนๆ พูน ยายบ่ได้เอาหยังมาเด้อยายบ่อยาก ยายมาสำรวจก่อนจ้ะ บ่ได้มีอีหยังเด้อ เนี่ย ป่างามงามป่านี่ ป่านี่ป่าไกลบ้านอยู่จ้ะ พูนมองท่องเที่ยวมอง ทะเลเห็นทะเลสาบบ่พูนย่าไปถึงพูน แต่บ่ได้ไปย่างทะเลสาบจ้ะ มื้อนี้ญาติมาย่างหาเห็ดจ้ะ อันนี้พอเห็ดผึ่งขาลาย ขาแดง ดอกหนึ่งจ้ะ เนี่ย แม่ย่างสำรวจเห็ดเด้อมื้อหลังยายสิมาเก็บ เนี่ยมันเน่าล่ะจ้ะเพื่อนๆหลายๆเห็ดผึ้ง เดี๋ยวสำรวจก่อน นี่เห็ดอีหยังนะงามๆใต้หากไม้เห็นบ่เพื่อนๆเห็ดผึ้ง เนี่ยเห็ดผึ้งขาแดง ตะปุตะปิ เถาไปอันนี้เถาแล้ว โอ้อันนี้เถาไปอันนี้เถาไป นี่เถาไป นี่ท่านเถา เนี่ย เถาแล้ว อุ้ย อันนี้เถาไป เอ้ยเถาแล้ว มึงเถาแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆเอ้ย อีหยังเนี่ย ฝนตกมันก็เลยสภาพนี่ไหม ที่มดแล้วล่ะ ได้สองดอก หลาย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 เด้อพี่พี่น้องๆอย่าสิเก็บกล่องไว้ก่อน อย่าเอาเสือห่อเอาก็ได้ เพีย เพียเพียเพีย เพีย เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง เพีย เริ่มเริ่มเริ่ม เพีย เฮ้ยเพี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 ยพี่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  เอาเละหมดเหรอ นี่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  นี่ นี่นี่ เดี๋ยวเช็คก่อนมันเน่าไหมเบิ่งนี่ นี่มันฝนตกไหม นี่เห็นบ่เพื่อนๆมันจะอยู่แบบนี้ เพื่อนเห็นไหมเห็ดผึ้งไหม เนี่ย เห็นบ่ อีมันน้ำมันน้ำท่วมไหมเพื่อนเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย น้ำเย้เก็บนู่นน้อยมันเด้อเนี่ย เนี่ย อุ้ย นี่เก็บดอกน้อยๆเอาดอกน้อยๆ อย่าเอายังใส่อะไรอย่าบ่ได้เอายัง โอ้ยมันเกลี่ยหมดละมาเพื่อน เห็ดผึ้ง ดอกนี่มัน โอ้ยเยอะอยู่ไหม เดี๋ยวจุด จวด จวด งามงามเพื่อนเพื่อนป่าเห็ด เดี๋ยว ยังไงยายแอดเก็บ แล้วไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าทายไปน้ำเก็บไปน้ำคือสิบ่ไหว งามงามป่าเห็ด โอ้ย ยายแอดขึ้นโน่นลงโน่น ยายแอดเห็นทอนนี่ก็ เนี่ย หัก ล่มแล้วมีดตกหายเพื่อนๆอย่าว่าอย่าแอดเด้อ โอ้ย มันหลายพดมาเฮ็ดเผิงเข่าหมดเหรอ ยายหมดแต่ยาง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดได้พ่อแกงอยู่ดอกเพื่อนๆแล้วก็หมดแต่ยาง ปลามันงามดี ปลาเห็ดจ้ะเพื่อนๆปลาเห็ด ปลาเห็ดเด้อ มาสำรวจเห็ด ได้พ่อแกงอยู่จ้ะเพื่อนๆเมื่อย ยาง สวยเนี่ยเพื่อนๆ ภาพ แบบนี้สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหม มาย่างหาเห็ดจ้ะ ได้เห็ดอยู่จ้ะเพื่อนๆพุ่นป่าสิแยกเข้าไปป่านี่เด้อ ป่าที่ ย่างจนเมื่อยมาเพื่อนๆได้คือพ่อใหญ่บ่ให้กินหรอกเพิ่นว่า เอาไปให้หมู่เด้อ เพิ่นมาให้กินจ้ะ ก็เลย บ่ต้องกินก็เลยสิเอาไปให้หมู่ เก็บแล้วก็สิเอาไปให้หมู่เฮ็ดเผิงนะเพื่อนเดี๋ยว ตอนท้ายเดี๋ยวสิ ให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ นี่แหละ คือปลาเห็ดจ้ะสิแยกออกมาบางหันเนาะเนี่ย ปลาเห็ดกับปลาธรรมดาบ่คือกันเด้เพื่อนๆปลาธรรมดาก็ธรรมดาเด้ อันนี้ปลาเห็ดเด้อเพื่อนๆ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันอยู่บ้านเด้อ เดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่บ้านจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เบิ่งเห็ด สวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านจ้ะ